สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านค่ะ เข้าสู่channel ของ Whisper Tarot ค่ะ วันนี้นะคะ แบงก์ก็จะมาอัปเดตนะคะ พลังงานความรักความสัมพันธ์นะคะ ให้แก่ผู้ที่เกิดในลัคนาราศีตุลเป็นดวงความรักในเดือนมิถุนายน 2565 ค่ะ เช่นเดิมค่ะ การทำนายเป็นแบบภาพรวมนะคะ หน้าไพ่อาจจะไม่สามารถตรงได้กับทุกท่านนะคะ แบงก์ก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วย ขอให้คุณนะคะใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ ให้รับไปแต่พลังงานที่ดีนะคะ และดูเป็น guideline นะคะ จะดีที่สุดค่ะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มต้นกันเลยนะคะ เดี๋ยวแบงค์ขอเริ่มต้นที่ energy ในฝั่งของคุณก่อนนะคะ ขออภัยค่ะ ขอเริ่มต้นที่ energy นะคะ ในฝั่งของคุณก่อนนะคะ ว่าตอนนี้ energy ของคุณนะคะ ความรู้สึกนึกคิดที่โดดเด่นนะคะ เป็นอย่างไรบ้างค่ะ Five of Pentacles Queen of Wands ค่ะ Nine of Swords ค่ะ Five of Wands และ Knight of Swords ค่ะสำหรับ Energy ของคุณนะคะ ในตอนนี้นะคะ ในปัจจุบันเนาะคุณค่อนข้างที่จะ โฟกัสนะคะที่การงานนะคะ การเงินของคุณนะคะ ค่อนข้างที่จะมุ่งมั่นในเรื่องของการทำงานมากๆนะคะ ถ้าเป็นในเรื่องของความรักอะเหมือนคุณจะให้ความสำคัญในเรื่องของความรักน้อยลง คุณไปโฟกัสเรื่องงาน ซึ่งมันน่าจะเป็นเพราะว่าที่ผ่านมานะคะ ในอดีตในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ของคุณนะคะ มันเป็นช่วงที่คุณอาจจะรู้สึกว่าคุณเหงาเนาะ มันเป็นความมีความทุกข์ความเศร้านะคะ รู้สึกอ้างว้างก็ได้ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะคะ อาจจะเป็นไปได้ว่าคุณรู้สึกว่าความสัมพันธ์เนี้ยนะคะ คุณอาจจะไม่ได้รับการเอาใจใส่เท่าที่ควรนะคะ ที่ผ่านมาจะเป็นฝ่ายคุณเองเนาะที่พยายามทุ่มเทนะคะ หรือว่างอนง้อเขาก็ได้นะคะ มันก็เลยทำให้คุณเนาะพยายามหันเหนะคะ ความสนใจเนาะในเรื่องของความทุกข์ความเศร้าต่างๆนะคะ มาโฟกัสที่ตัวคุณเองนะคะ มาโฟกัสในเรื่องของการงานมาสร้างความมั่นคงนะคะ ให้กับตัวชีวิตคุณครอบครัวของคุณนะคะ เหมือนคล้ายๆกับคุณอยากที่จะสร้างความสุขให้ได้ด้วยตัวเองอะค่ะ เราก็รู้สึกว่าคุณค่อนข้างที่จะมีความมั่นใจนะ เหมือนว่าอยู่ได้ด้วยตัวเอง มีความสุขได้ตัวเองแล้วมากยิ่งขึ้นด้วยนะคะ ในตอนนี้ คือตอนกลางวันน่ะคุณโฟกัสนะคะทำงาน แต่ว่าในตอนกลางคืนนะคะ คุณก็ค่อนข้างที่จะเครียดนะคะ มีความวิตกกังวลน่ะนะคะ คิดมากด้วยนะคะ จนนอนไม่หลับเนาะในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ที่ผ่านมา มันอาจเป็นไปได้ด้วยนะคะว่าตัวคุณกับเขานะคะ ในตอนนี้น่าจะมีการเหมือนกับมีปากเสียงกันน่ะ มีการทะเลาะกันนะคะ เหมือนกับมีการใช้คำพูดที่ไม่ดีต่อกัน มีความขัดแย้งกันเนาะ มันก็เลยอาจจะทำให้คุณรู้สึก ค่อนข้างที่จะเจ็บปวดเสียใจอยู่นะคะ ในกับเหตุการณ์การขัดแย้งของคุณเนาะที่มันเกิดขึ้นการทะเลาะกันอาจจะเป็นช่วงที่แบบเบรกหรือว่าหลังจากทะเลาะกันไม่ได้พูดคุยกันก็ได้นะคะ ซึ่งความขัดแย้งเนาะที่มันเกิดขึ้นนะคะ ที่มันเป็นสาเหตุที่ต้องทำให้ทะเลาะกันอาจจะเป็นในเรื่องของ อุปสรรคความรักความสัมพันธ์ที่มันอาจจะเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆนะคะ ที่มันเกิดขึ้นมาตลอดในอดีตที่ผ่านมา แต่ว่าเหมือนกับจากเรื่องเล็กแล้วมันบานปลายนะคะ กลายเป็นเรื่องใหญ่ อาจจะเป็นในลักษณะที่ คุณอาจจะเหมือนกับ คิดอีกอย่างอะแต่ว่าแสดงออกอีกอย่างก็ได้ อาจจะเป็นที่การที่แสดงอีกอย่างเนี่ยก็เพราะว่าอยากจะประคับประคองเนาะความรักความสัมพันธ์ให้มันพัฒนาไปได้ แต่มันเหมือนกับว่าการที่คุณเก็บไว้อย่างเงี้ยค่ะ มันก็อาจจะเหมือนกับทำให้มันเก็บไว้เยอะๆๆๆแล้วมันก็ระเบิดขึ้นมาก็ได้นะคะ อันนี้ก็เป็น energy ในฝั่งของคุณนะคะ เดี๋ยวต่อไปนะคะ เราไปดู energy ในฝั่งของเขากันบ้างนะคะว่าแล้วเขาคนนั้นนะคะ ในตอนนี้นะคะenergy ของเขาความรู้สึกนึกคิดของเขาเป็นอย่างไรบ้างค่ะ คนที่คุณดิวด้วยนะคะ อาจจะเป็นชาวลัคนาราศีกรกฎนะคะ หรือคนที่เกิดในเดือนนั้น มีชาวธาตุไฟค่ะ เมษสิงห์ธนูนะคะ ชาวธาตุดินนะคะ พฤษภมังกรกัน มีพลังงานของชาวธาตุลมอะค่ะ มิถุนตุลกุมนะคะ แล้วก็ยังคงเป็นพลังงานของชาวธาตุลมอยู่นะคะ สำหรับ energy ในฝั่งของเขานะคะ ไม่ต่างกับคุณเลยนะคะ มี9ดาบเหมือนกันเลย ตอนนี้เขาก็ค่อนข้างที่จะมีความทุกข์เนาะ ความเสียใจคิดมากนอนไม่หลับนะคะ เช่นเดียวกับคุณเลยนะคะ แล้วดูเหมือนว่าคุณกับเขาอะอาจจะมีระยะห่างหรือไม่ได้พูดคุยกันมา สักพักหนึ่งแล้วนะคะ ก็เป็นไปได้เนาะ เพราะว่าใบพาดภาพ ลักษณะ energy ในอดีตขึ้นมาด้วยพลังงานของ Chariot นะคะ คุณกับเขานะคะ ความรักความสัมพันธ์นี้น่าจะมีในเรื่องของความแตกต่างเข้ามาด้วยนะคะ ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ คุณกับเขาอาจจะมีความแตกต่างในเรื่องของระยะทางก็ได้นะคะ หรือเป็นในเรื่องของเชื้อชาติก็ได้นะคะ เป็นคนที่คุณดิวด้วยอาจจะเป็นชาวต่างชาติ หรือว่าอยู่ไกลกันเนาะ ทัศนคติที่ไม่ตรงกัน วัยที่ต่างกัน ฐานะการเงินที่ต่างกันก็ได้นะคะ เรื่องของปัญหาอุปสรรคในเรื่องเงินเนี่ยอาจจะมีบทบาทผลกระทบเข้ามาในเรื่องของความรักความสัมพันธ์คุณด้วยนะคะ แล้วก็ในช่วงนี้เนาะ นอกจากเขาจะคิดมากนะคะ นอนไม่หลับ เขาก็รู้สึกคิดถึงคุณมากๆเช่นเดียวกันนะคะ รู้สึกอ้างว้าง คุณมีไพ่ที่เหมือนกันถึง3ใบนะคะ 5เหรียญ 9 ดาบนะคะ แล้วก็มีพลังงาน Knight of Swords ด้วย ช่วงนี้ที่ห่างๆ เขาคิดมาก คิดถึงคุณ เขาคิดอยากจะ take action นะคะ การ take action ของเขาที่เขาอยากจะทำก็คือเขาอยากที่จะติดต่อสื่อสารกับคุณไป แล้วในบางท่านนะคะ คุณอาจจะได้รับข้อความการติดต่อสื่อสารจากเขามาแล้วด้วยก็ได้นะคะ โดยที่คุณไม่ทันตั้งตัวเลยค่ะ อันนี้ก็จะเป็น energy ในฝั่งของเขานะคะ แล้วก็ในฝั่งของคุณค่ะ เดี๋ยวต่อไปนะคะ เรามาดูสถานการณ์นะคะ แนวโน้มในภาพรวมกันค่ะ สำหรับสถานการณ์นะคะ และแนวโน้มพลังงานหลักของคุณเลยนะคะ คุณได้พลังงานของ Ten of Swords ค่ะ มันแสดงถึง energy ของสถานการณ์ความรักความสัมพันธ์ที่มันมีความเจ็บปวดมากๆ มันอาจจะเป็นช่วงที่ความรักความสัมพันธ์ของคุณน่ะ มัน มีปัญหาอุปสรรคถาโถมเข้ามามากๆนะคะ ในช่วงนี้นะคะ แล้วก็อาจจะเป็นไปได้ด้วยว่าคุณกับเขาอ่ะ มันน่าจะมีปากเสียงหรือมีการทะเลาะ มีความขัดแย้งอะไรขึ้นมาจริงๆ เพราะไพ่ใบบทสรุปของคุณอ่ะ มันขึ้นพลังงานของ Five of Swords 5 ดาบนะคะ มันอาจจะมีการ ทะเลาะกันอะ แล้วเหมือนกับมันมีอีกฝ่ายนึงคล้ายๆกับแบบยอมแพ้และไม่อยากจะทะเลาะด้วยแล้ว ก็คือเหมือนกับขอเดินออกไปเลยนะคะ จากความสัมพันธ์ การเดินออกไปตรงนี้อาจจะเป็นเรื่องของการขอห่างสักพักก่อน เหมือนคุยตอนนี้ยังไม่รู้เรื่องก็ได้นะคะ หรือว่าขอห่างไป <coughs> ขออภัยค่ะ เบรกความสัมพันธ์ในตอนนี้ขอห่างสักพักหนึ่งนะคะ มันก็เลยทำให้มี energy ของ 10 ดาบขึ้นมาเลยนะคะ ในใบแรกพลังงานหลักของคุณนะคะ สำหรับคนที่คุณดิวด้วยนะคะ อาจจะเป็นชาวธาตุไฟได้นะคะ เมษสิงห์ธนูเนาะ สำหรับใน part ในอดีตที่ผ่านมานะคะ ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์เนี่ย คุณก็ค่อนข้างที่จะพยายามนะคะ ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นี้มาโดยตลอดแล้ว อาจจะพยายามปรับตัวเข้าหาเขานะคะ พยายามที่จะทำความเข้าใจรู้จักเนาะ เรียนรู้ซึ่งกันและกันนะคะ แต่มันก็ มีเหตุการณ์ที่เหมือนกับในอดีตอะ คุณอาจจะพยายามคิดทบทวนอยู่เหมือนกัน ถามใจตัวเองอยู่เหมือนกันนะคะ ว่าเขาคนนี้เป็นความรักที่แท้จริงของคุณหรือเปล่า เขาคนนี้เป็นคนที่ใช่ของคุณหรือเปล่านะคะ หรือว่าจะเป็นฝั่งเขาด้วยก็ได้ที่คิดถามใจตัวเองอยู่เหมือนกันว่าคุณเป็นคนที่ใช่ สำหรับเขาไหมนะคะ จะต่างคนต่างคิดนะคะ คุณพยายามถามใจตัวเองนะคะ ซึ่งเมื่อคุณถามใจตัวเองแล้วนะคะ คุณกลับพบว่า เวลาที่คุณมีเขาเนาะ เวลาที่คุณมีเขาได้พบเจอเขาได้พูดคุยกันนะคะ มันก็ทำให้คุณนะคะ มีความสุขนะคะ คุณก็เลยเหมือนกับพยายามที่จะ อยากจะพัฒนาเนาะความรักความสัมพันธ์เนี้ยมันเข้าเหมือนกับให้มันก้าวไปข้างหน้าต่อไปนะคะ ให้มันมีความมั่นคงมากยิ่งขึ้นนะคะ ก็พยายามที่จะเหมือนกับเวลาที่มีปัญหาอุปสรรคความขัดแย้งกัน คุณก็พยายามเลือกที่จะเหมือนกับพูดคุยมาปรับความเข้าใจนะคะ แล้วก็มาเคลียร์ค่ะ แต่ว่าในตอนนี้เนาะมันสถานการณ์มันมีอุปสรรคความรักนะคะเข้ามา ซึ่งสิ่งที่มันเกิดขึ้นในอนาคตนะคะ ได้พลังงานของ The Moon นะคะ มันดูเหมือนว่ามันยังมี energy ของความคิดมาก ความวิตกกังวลอยู่ คุณอาจจะค่อนข้างมีอารมณ์ที่ค่อนข้างที่จะดิ่งดิ่งอยู่นะคะ ในอนาคตในเร็วๆนี้เนาะ มันเหมือนกับว่าคุณรู้สึกว่าความรักมันยังไม่ค่อยชัดเจน คือเหมือนกับว่าคุณอาจจะยังไม่ได้มีการพูดคุยหรือมาปรับความเข้าใจกันนะคะ ในอนาคตเลยเนาะ จากหน้าไพ่ก็ด้วยเหมือนกันนะคะ ยังไม่ค่อยมีไพ่ action อะไรขึ้นมานะคะ ใน part อนาคต ส่วนตัวคุณนะคะ เมื่อคุณรู้สึกดิ่งเนาะในเรื่องของความรักคุณก็เลยหันเหความ ในเรื่องของ ไปโฟกัสค่ะ ในเรื่องของการเงินนะคะ ในเรื่องของการงานแทน พยายามอยู่ให้ได้ด้วยตัวเอง ไปโฟกัสที่ครอบครัวของคุณนะคะ อาจจะบางท่านอาจจะมีคุณลูกแล้วนะคะ คุณก็กลับมาให้ความสำคัญของตัวเองนะแล้วก็สร้างความมั่นคงนะคะ ให้กับครอบครัวคุณตัวคุณเองค่ะสำหรับ energy ของเขานะคะ ตำแหน่งของเขาได้พลังงานของ Devil มันแสดงถึง การที่เขายัง ตัดคุณไม่ได้ค่ะ ยังมีคุณอยู่ ยังคิดถึงคุณอยู่ เขายังรู้สึกว่าตัวเขาอะยังไม่สามารถตัดได้จากคุณ แล้วมันมีอะไรยึดโยงเขากับคุณอยู่นะคะ ซึ่งอาจจะเป็นไปได้ว่าในอนาคตเขาอาจจะกลับมาเคลียร์ กลับมาปรับความเข้าใจก็ได้ เพราะว่าตัวเขาเองยังตัดคุณไม่ขาดนะคะ แล้วก็สำหรับความหวังความวิตกกังวลของคุณนะคะ คุณอยากให้ความรักความสัมพันธ์เนี้ยมันมีความมั่นคงเนาะ แล้วก็เหมือนกับมันมีความชัดเจนนะคะ ไม่มีอุปสรรคปัญหาต่างๆเนาะ ให้เข้ามารู้สึกลังเลเนาะในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะคะ สำหรับไพ่ใบบทสรุปนะคะ ก็คือได้พลังงานของ 5 ดาบนะคะ ก็คือช่วงนี้อาจจะเป็นช่วงที่มันอาจจะมีความขัดแย้งเนาะ ความไม่ลงรอยกัน แล้วอาจจะต้องห่างหรือว่าเบรกความสัมพันธ์กันไปก่อนค่ะ เดี๋ยวต่อไปนะคะ เรามาให้ไพ่นะคะ Hidden Truth นะคะ Oracle นะคะ มาบอกความในใจของเขานะคะ สิ่งที่เขาไม่เคยบอกเลยนะคะ ในใจของเขา ถ้าเขาบอกได้นะคะ เขาอยากจะบอกอะไรค่ะ เขาอยากจะบอกว่าสิ่งในความในใจของเขานะคะ เขาไม่สามารถอยู่กับคุณได้นะคะ แล้วเขาอยากจะบอกว่าเขาไม่รู้ว่าคุณเนาะต้องการอะไรกันแน่นะคะ แต่ว่ามันเป็น energy ของมีความคิดถึงด้วยนะคะ เขายังคง save เนาะข้อความ message อะไรต่างๆนะคะของคุณเอาไว้อยู่นะคะ แล้วก็เขาอยากจะบอกอีกว่าเขาต้องการความปลอดภัยค่ะ ในเรื่องของฉันต้องการความปลอดภัยนะคะ อาจจะเป็นแบงค์มองเป็น2ลักษณะนะคะ ความปลอดภัยตรงนี้อย่างแรกคืออาจจะเป็นความปลอดภัยในเรื่องของความสัมพันธ์ ก็คือว่าอยากให้ความรักความสัมพันธ์เนี้ยมีการเอาอกเอาใจดูแลกันเหมือนรู้สึกปลอดภัยอะที่จะมีความรักครั้งนี้นะคะ หรือว่า ฉันต้องการความปลอดภัยตรงนี้อาจจะเป็นในเรื่องของ ส่วนตัวหรือส่วนบุคคลก็ได้ค่ะ หมายถึงว่าอาจจะอยาก อยู่คนเดียวบ้าง อยากมีเวลาส่วนตัวบ้าง ลักษณะแบบนี้ก็เป็นไปได้เช่นเดียวกันนะคะ หรือว่ามีอะไรบางอย่างที่มีความเป็นส่วนตัวไม่ให้มีการลุกล้ำกันก็ได้นะคะ แล้วก็ใบสุดท้ายนะคะที่เขาอยากจะบอกก็คือเขานะคะมีปัญหา เกี่ยวกับเรื่องความใกล้ชิดนะคะ ความใกล้ชิดตรงนี้ ความสัมพันธ์นี้อาจจะมีใครคนใดคนหนึ่งที่แบบว่าค่อนข้างยึดติดกับคนรักก็ได้นะคะ หรือว่ามันอาจจะเป็นปมในวัยเด็กของเขาก็ได้เนาะในเรื่องของความใกล้ชิดก็เป็นไปได้ค่ะ เดี๋ยวต่อไปนะคะเรามาให้ไพ่นะคะ Love Story นะคะ มา บอกเล่าเนาะนะคะ Love Story ของคุณชาวตุลในอนาคตนะคะ ว่าจะเป็นอย่างไรบ้างค่ะ Freedom ค่ะ ความรู้สึกของคุณนะคะ ความรู้สึกของคุณเป็น Freedom ความรู้สึกของเขานะคะ เป็น Daydream สำหรับปัญหาอุปสรรคนะคะCodependency คือเรื่องของความยึดติดนะคะ แล้วก็มีพลังงานของ Heartbreak นะคะ แล้วก็ Balance ค่ะ สำหรับ Love Story ของคุณชาวตุลในอนาคตนะคะ ความรู้สึกของคุณเนาะ บางรู้สึกว่าคุณน่าจะ ได้ปลดปล่อยตัวเองนะคะ จากสิ่งที่มันกักขังคุณอยู่อะ บางรู้สึกว่าคุณจะโบยบินและโบยบินเป็นอิสระนะคะ คุณอาจจะหลุดพ้นนะคะ จากความทุกข์เนาะ ความเศร้าต่างๆนะคะ ในเรื่องของความรักเนาะ ความสัมพันธ์ที่มันมีความเจ็บปวดนะคะ หรือมันอาจจะเป็นไปได้ว่าเนื่องจากไพ่เนาะในตำแหน่งของอุปสรรคนะคะ ในความรักความสัมพันธ์เนี่ยมันมีเรื่องของการยึดติด มันอาจจะเป็นความอิสระจากเรื่องของการยึดติดก็ได้ค่ะ จะเป็นการยึดติดคนรัก หรือว่าในเรื่องของการยึดติดในเรื่องของ ในเรื่องของความรักบางท่านอาจจะให้ความสำคัญในเรื่องของความรักแบบ มากๆมากกว่าในเรื่องของการงานการเงินอย่างเงี้ยนะคะ ก็อาจจะเป็นในลักษณะของอิสระจากการยึดติดก็ได้นะคะสำหรับ energy ของเขานะคะ ความรู้สึกของเขา daydream เนาะมันเป็นถ้าแปลตรงตัวเหมือนฝันกลางวัน มันเหมือนกับว่าเขากำลังคิดนะคะ อยากจะทำอะไรสักอย่าง แล้วเขากำลังเหมือนกับพยายามเหมือนกับอยากจะให้สิ่งที่เขาคิดนั้นนะคะ มันเป็นความจริง สิ่งที่เขาคิดตรงนี้ถ้ามันเป็นว่าเขายังลืมคุณไม่ได้เนาะยังตัดใจจากคุณไม่ได้นะคะ เขาก็อาจกำลังคิดถึงเรื่องของว่าอยากให้คุณกับเขาเนาะกลับมาดีกันนะคะกลับมาปรับความเข้าใจกัน กลับมามีความสุขกันเช่นเดิม แต่ว่า energy story ของคุณนะคะ มันมีพลังงานของ หัวใจเนาะมันหักอะค่ะ แตกหักออกไปครึ่งหนึ่งอาจจะเป็นช่วงที่คุณนะคะ จะต้องพยายามที่จะ healing นะคะ หัวใจตัวเอง แล้วก็พยายาม balance นะคะ ชีวิตของคุณ balance ความ รู้สึกของคุณนะคะ ให้คุณอาจจะต้องกลับมาโฟกัสนะคะ ในเรื่องของ ตัวคุณเองนะคะ กลับมารักตัวเองนะคะ หรือว่าโฟกัสในเรื่องของการงานการเงิน แล้วก็พยายาม healing จิตใจตัวเองนะคะ ให้มันเข้มแข็งแล้วก็ก้าวไปข้างหน้าได้อีกครั้งหนึ่งค่ะ เดี๋ยวต่อไปนะคะ เรามาให้ไพ่นะคะ Message of Love Oracle นะคะ มาบอกเนาะหรือว่ามาให้คำแนะนำอะไรกับคุณค่ะ Addiction เหมือน ความสัมพันธ์นี้น่าจะมีเรื่องของการยึดติดกันจริงๆด้วยนะคะ ว่าอาจจะเป็นการยึดติดว่าต้องอยู่ใกล้กันตลอดนะคะ ต้องมีกันตลอดหรือยึดติดในเรื่องของ ความรักคนรักนะคะ แล้วก็ไพ่ยังมาบอกอีกว่าไพ่มาเตือนนะคะ warning เนาะไพ่มาบอกว่าอย่าเพิกเฉยนะคะ หรือว่าไม่สนใจเนาะกับสัญญาณเตือนที่มันมีขึ้นมา คุณอาจจะต้องกลับไปลองทบทวนดูนะคะ ว่ามันมีสัญญาณเตือนอะไรมาหรือเปล่าเนาะที่ทำให้ช่วงนี้ความรักความสัมพันธ์คุณมันเป็นลักษณะแบบนี้ อาจจะต้องลองมองกลับไปทบทวนดูนะคะ แล้วก็ความรักความสัมพันธ์เนี่ยนะคะ คุณกับเขาเนี่ย ก็เป็นคู่ twin flame กันนะก็คือมันเป็นคู่ทางด้านจิตวิญญาณนะคะ ที่ต้องกลับมาพบเนาะต้องมาเจอกันนะคะ ความสัมพันธ์ของคุณนะคะ มัน ลักษณะของ twin flame คือมันเป็นความรักที่มันเป็นความรักแท้นะคะ มันเกิดขึ้นจากความรักแท้ให้คุณนะคะ นึกถึง energy ดีๆเนาะที่มันเกิดขึ้นกับความรักความสัมพันธ์ของคุณค่ะ เดี๋ยวต่อไปนะคะ เรามาให้ไพ่นะคะ Angel นะคะ ให้คำแนะนำกับคุณกันค่ะ ขอคำแนะนำจาก Angel ให้ชาวตุลค่ะ Engagement ค่ะ ความสัมพันธ์นี้นะคะ อาจจะมีการวางอนาคตไว้ร่วมกันนะคะ ในเรื่องของการจะมั่นหมายเนาะ หรือว่าแต่งงาน หรือบางท่านนะคะ อาจจะเป็นครอบครัวกันแล้วด้วย แต่ว่ามันก็มีปัญหาอุปสรรคเนาะ ในเรื่องของ มีบางคนนะคะ ที่มีการใส่หน้ากากเข้าหากัน ใส่หน้ากากตรงนี้อาจจะเป็นในเรื่องของ อาจจะมีอะไรบางอย่างที่ไม่ได้บอกให้อีกฝ่ายได้รับรู้ หรือมันเป็นในเรื่องของการแสดงออกของความรู้สึกก็ได้ค่ะ อย่างที่แบงค์บอกไปก็คือว่าอาจจะเพราะว่าคุณหรือเขาอาจจะต้องการประคับประคองเนาะในเรื่องของความสัมพันธ์นะคะ ก็อาจจะเหมือนกับยอมให้อีกฝ่าย แต่ตนเองเนี่ยไม่ได้บอกความรู้สึกที่แท้จริงของตนเองก็ได้ว่าจริงๆตัวเองคิดอะไร ไพ่นะคะ ก็มาแนะนำว่าในเรื่องของความรักความสัมพันธ์น่ะมันเหมือนกับมันต้องจริงใจเนาะต่อกัน แล้วก็จริงใจต่อความรู้สึก ถ้าคิดอะไรนะคะ รู้สึกอย่างไรก็ให้บอกอีกฝ่ายเพื่อที่จะให้เหมือนกับความสัมพันธ์น่ะมันพัฒนาไปได้ แต่ถ้าเกิดว่าเราไม่บอกกันอย่างเงี้ยค่ะ มันอาจจะเกิดเป็นเรื่องเล็กๆจนมันบานปลายไปก็ได้นะคะ ในอนาคต แล้วก็ความรักความสัมพันธ์นี้นะคะ อาจจะมี ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนะคะ ที่อาจจะคล้ายๆกับเอาแต่ใจก็ได้นะคะ หรือว่าพยายามทำอะไรตามใจตัวเองเนาะ แบบว่าเหมือนอยากจะยังไม่มีวุฒิภาวะนะคะ ที่มากเพียงพอ หรืออาจจะเป็นไปได้ว่าอาจจะเป็นคนใดคนหนึ่งที่มีปมนะคะ ในวัยเด็ก ซึ่งปมนั้นน่ะ มันเข้ามามีอิทธิพลในความรักความสัมพันธ์นี้ค่ะ แล้วก็สุดท้ายนะคะ เรามาให้ไพ่นะคะ ให้ข้อคิดกับคุณกันค่ะ ชาวตุลนะคะว่า คุณควรทำอย่างไรดีนะคะ ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ค่ะ มันไม่คุ้มหรอกนะคะตอนนี้อาจจะ <coughs> เป็นช่วงที่ อาจจะต้องห่างๆก่อนนะคะ ในตอนนี้ แล้วก็มันไม่ได้มีไว้สำหรับเธอ ช่วงนี้นะคะ ต้องบอกว่าขอเป็นกำลังใจนะคะ ให้กับชาวตุลนะคะ ขอให้คุณผ่านพ้นเนาะ อุปสรรคปัญหาในเรื่องของความรักไปได้นะคะ แล้วก็ทั้งหมดนี้นะคะ ก็เป็นเรื่องราวความรักของชาวตุลค่ะ แบงก์ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่เข้ามากดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ แล้วก็ให้คอมเมนต์กับทางช่องนะคะ ก็ต้องขออภัยในความล่าช้าของคลิปด้วยนะคะ แล้วก็ขอสุดท้ายนะคะ ขออวยพรให้คุณนะคะ สมหวังในเรื่องของความรักนะคะ แล้วก็มีสุขภาพที่แข็งแรงด้วยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ